รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะฮะตัวนี้เป็นตีเป็นวิทยุเทปเป็นงานช่างนะครับตัวนี้วิทยุได้เต็มระบบนะครับ ส่วนระบบเทปเป็นงานช่างนะครับตีเป็นงานช่างงานอะไรนะครับเทปโมเอ่อเป็นยี่ห้อโซนี่นะครับโมเดล ซี เอ็ม สิบห้า นะครับ เทปมันไม่หมุนเลยนะฮะอันนี้เป็นงานช่างไปนะครับสภาพสวยครับตัวนี้นะฮะ วิทยุรับได้ทุกคลื่นนะถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์บ้านเรานะครับนะฮะ เลขถึงขึ้นหนึ่งร้อยแปด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม รับได้หมดนะครับเป็นไฟ ดี ซี นะฮะมี volume มีโทนปรับเสียงแหลมได้นะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอใส่ถ่านได้นะครับนะฮะ ตัวนี้ Made in ไต้หวันนะครับ ใส่ถ่านได้นะครับเบอร์ C สี่ก้อนนะครับทดสอบให้เรียบร้อยใช้งานได้ใส่ถ่านได้ เป็นไฟ ดี ซี นะครับ ดี ซี หกโวลต์นะไฟลบในนะครับ ดี ซี หกโวลต์ลบในนะครับ ต่อหูฟังเสียบออกปกตินะครับ นะฮะ exit ไมค์มีเสียบไมค์ได้ด้วยนะครับ ขายเฉพาะตัวเครื่องนะครับไม่มีหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงหกโวลต์นะครับใช้หกโวลต์นะฮะลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มในในล็อก Shopee Lazada ไม่กี่บาทเองนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะฮะเทปนี้เป็นงานช่างไปเลยนะครับ ใช้ได้เฉพาะวิทยุนะฮะเดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุนะเลื่อนขึ้นนะครับ นี่เป็น volume เดี๋ยวทดสอบ เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม รับได้หมด อันนี้ เอ เอ็ม นะ เครื่องสวยนะพกพาได้นะครับ ใช้เป็นวิทยุไปทุกไปนาได้สบายเลยตัวไม่ใหญ่นะ สภาพวิทสภาพสวยนะเป็นวินเทจนะฮะ ทดสอบ อ่า เอฟ เอ็ม นะครับเลื่อนขึ้นนะครับ volume เป็นสไลด์นะฮะ volume กับโทนนะครับ
กับเราได้หรือไม่เพียงใดอะไรอย่างเงี้ย
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับนะครับ
ไปเถอะ
คลื่นชัดเจนชัดแจ๋วนะเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ รูดได้ปกติหมดเลย
แอนตาซินเยล
เนี่ยร้อยเจ็ดเมกะเฮิรตซ์เม็ดมันเอาเซเว่นนะครับ เสาวิทยุเพิ่มขึ้นเลื่อนลงได้นะนะครับ
If my hand is not the one you're meant to hold.
เรื่องใหญ่หนัก
นะครับ
อกหนักชีวิตของ
volume เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปกตินะครับ
นะฮะ ตรงนี้ถ้าหากว่าเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยน่าจะช่วยได้เยอะท้าย
สถานะไฟติดปกตินะครับ นะครับ เนี่ยสถานะไฟติดนะครับ
ให้พี่ทัศนีได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนสักนิด
ลำโพงสวยนะ ลำ
ค่ะ
ลำโพงไม่มีแตกนะครับ
ค่ะก็เรียนทุกท่านนะนะคะว่า
สภาพสวยเลยนะครับ
มีหนี้ไม่ต้องกังวลนะคะมีหนี้เราต้องแก้ไข
ปิดเครื่องก็เริ่มเลื่อนลงนะครับ
มีหนี้
โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับ สภาพสวยครับพกพาได้นะครับ ขอบคุณครับ